แล้วครูค่ะก็ยังมีโปรโมชั่นที่ในเรื่องของอยากช่วยคนที่ไม่มีทุน นะคะ คุณแค่เตรียมเงินสามร้อยบาท สามร้อยบาทเนี้ย เราไม่เอาของคุณนะคะ แค่ให้คุณนะคะนำสามร้อยบาทนี้ไปวางมัดจำกับแม่ทีมคนใดก็ได้ในภายใต้แบรนด์ของครู เงินนี้เขาจะเก็บไว้ให้คุณเป็นอย่างดีถ้าเขาโกงคุณคุณมาบอกครูนะคะเขาโกงคุณสามร้อยเขาจะต้องเสียให้คุณมากกว่าสามร้อยแน่นอนนะคะเพราะเราจะไม่ยอมนะคะเราจะกำจัดคนโกงนะคะเพราะฉะนั้นสบายใจได้ค่ะอยู่ภายใต้แบรนด์ครูสบายใจได้นะคะสามร้อยบาทเราฝากแม่ทีมไว้คนที่เราไปสั่งซื้อสินค้าเปิดสินค้าขั้นต่ำนะคะเลทตัวไหนก็ได้ทุกตัวในแบรนด์นพเก้าเปิดเสร็จปุ๊บไม่ต้องจ่ายตังค่ะเปิดเลทต่ำสุดนะคะให้แค่เลทต่ำสุดเท่านั้นไม่ต้องจ่ายตังค์นะคะแต่ฝากของไว้กับแม่ทีมฝากของพร้อมกับฝากเงินสามร้อยบาท นะคะ แล้วหลังจากนั้นค่ะคุณก็เอาภาพของทีมสื่อเราไปโพสต์ขายหรือเอาภาพที่คุณเห็นของทีมเราทุกคนเราทุกคนให้คุณใช้ภาพฟรีโดยไม่มีการฟ้องร้องกันนะคะสามารถใช้คลิปวิดีโอใช้ภาพครูใช้คลิปครูหรือที่ครูไปออกรายการหรือคลิปของบริษัทภาพของบริษัททุกภาพเอาไปโฆษณาขายในสินค้าที่คุณเปิดไว้ เก้าสิบวันค่ะขายให้หมดนะคะในเลทที่คุณเปิด สินค้าแค่ยี่สิบชิ้น หลังจากที่คุณขายนะคะ แม่ทีมจะมีหน้าที่ส่งของให้คุณ ค่าส่งนะคะลูกค้าเป็นคนออก แต่ถ้ามีโปรส่งฟรีคุณต้องออกเงินให้ลูกค้านะคะเพราะสุดท้ายแล้วคุณจะได้ถ้าคุณเป็นคนออกค่าส่งนะคะสุดท้ายคุณจะได้เงินเต็มจากแม่ทีมเพราะฉะนั้นเก้าสิบวันคุณก็ขายไปเก้าสิบวันนะคะถ้าขายหมดก่อนเก้าสิบวันรับกำไรพร้อมสามร้อยบาทของคุณคืนไป แต่ถ้า ขายยาวๆไปเลยเก้าสิบวันไปหมดที่เก้าสิบวันคุณก็รับสามร้อยบาทเงินของคุณกับเงินกำไรที่คุณขายสินค้านั่นแสดงว่าคุณไม่ต้องลงทุนเลยแม้แต่บาทเดียวไม่ใช่แค่ไม่ลงทุนนะคะไม่ลงแรงด้วยค่ะ แค่จิ้มโพสต์คอยตอบคอมเมนต์